ขึ้น
บิ๊กโจ๊กคุณผู้ชมคะบิ๊กโจ๊กจ่อยื่นศาลปกครอง
เออ ครับ
หลังนะคะชี้ขาดคำสั่งให้ออกราชการนะคะให้ออกจากราชการเอ๊ะยังไงคุณผู้ชมคะบิ๊กโจ๊กเลยค่ะคุณผู้ชมคะจ่อยื่นศาลปกครองสูงสุดเหตุกพคตลประชุมลับนะคะชี้เลยค่ะคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายขณะที่นะคะคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงของตำรวจเตรียมออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กเข้ารับทราบข้อกล่าวหานี้ด้วยค่ะ
อืม อา ครับ
อ่ะเราไปดูกันเลยนะคะความคืบหน้านะคะหลังจากที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตลนี่แหละค่ะมีการประชุมลับวานนี้นะคะเพื่อพิจารณาวินิจฉัยคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้อุทธรณ์ว่าคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สั่งให้ผู้อุทธรณ์ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายขอให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจพิจารณาและวินิจฉัยให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวแล้วก็มีคำขออื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยน้องรุตคุณผู้ชมคะโดยคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจวินิจฉัยว่าคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังกล่าวเนี่ยเป็นคำสั่งที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายและก็กฎนะคะของตำรวจทั้งหมดแล้วก็เป็นการเนี่ยที่ใช้ดุลพินิจที่เหมาะสมจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าส่วนตนยังไม่ทราบว่าผลออกมาเป็นอย่างไรยังไม่ได้รับผลการวินิจฉัยนะคะว่าอยู่ระหว่างรออยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าเมื่อวานนี้กพคตลเนี่ยมีการประชุมลับจนถึงเกือบเที่ยงคืนยืนยันว่าหากผลออกมาเป็นลบหรือคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายก็จะยื่นศาลปกครองสูงสุดต่อภายใน
ครับ อืม
เก้าสิบ วันค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะยังมีรายงานว่าในสัปดาห์หน้าคณะกรรมการสอบสวนซึ่งมีพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรพร้อมพวกรวมห้าคนกระทำผิดวินัยร้ายแรงจะประชุมเพื่อกำหนดวันเรียกตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พร้อมพวกมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะหลังจากที่คณะกรรมการได้รวบรวมพยานหลักฐานและก็สอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงสืบเนื่องจากตำรวจภูธรเนี่ยจังหวัดสมุทรปราการมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนพลตำรวจโทคริสปริปริยะเกตนะคะกรณีต้องหาคดีอาญาในความผิดฐานสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินของสถานีตำรวจนครบาลเตาปูนค่ะและตามหมายจับของศาลอาญาที่จากการสอบสวนพาดพิงไปถึงข้าราชการตำรวจผู้อื่นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำในเรื่องที่ทำการสอบสวนนั้นนะคะด้วยตามกฎหมายของกตลว่า ด้วยการสอบสวนพิจารณาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบแปดและจากรายงานของคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ ห้าร้อยเก้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพฤติการกระทำดังนี้นะคะ นั่นก็คือวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะวันที่ แปด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ สี่ ศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะพนักงานสอบสวนพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ ห้าเก้าสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลเตาปูนให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ชื่อ บี เอ็น เค Master รวม ยี่สิบสอง คนด้วยนะคะ
ทีนี้มาดูในเรื่องของความผิดหน่อยนะฮะความผิดทั้ง ยี่สิบสอง คนนี่นะครับเห็นบอกว่าร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือว่าทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือว่าทางอ้อมแล้วก็ให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าเล่นหรือว่าเข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและก็ร่วมกันฟอกเงิน พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้ตามคดีอาญานะครับโดยปรากฏว่านางสาวพิมพิไลปล้องอ่อนซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์ได้ใช้บัญชีของบุคคลอื่นในการบริหารจัดการเว็บไซต์ที่จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดยการรับเงินมีทั้งเข้ามีทั้งออกจากผู้เข้าเล่นการพนันนะครับรวมทั้งจ่ายการพนันนี่นะเรียกว่าเป็นการ
อืม
สมคบกันนี่แหละนะฮะรวมถึงการเก็บผลประโยชน์ด้วยจากการเล่นการพนันออนไลน์และมีการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของนางพิมพิไลปล้องอ่อนผ่านไปยังบัญชีธนาคารของเบนจามินแสงจันทร์ซึ่งเป็นบัญชีที่พันตำรวจโทคลิตนะครับเป็นผู้ครอบครอง
อืม
และก็ใช้เป็น จำนวนเนี่ยหลายครั้งด้วยกันแต่เมื่อโอนเงินเข้าไปแล้วก็จะมีการส่งหลักฐานการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อกันไปให้กับ นายพันกรแหเกิดนี่นะฮะนายณพันกรแหเกิดแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือพันตำรวจเอกกิติชัย สังกถาวรและพันตำรวจโทคริสนะครับเพื่อให้ได้รับทราบว่า ได้มีการโอนเงินไปแล้วนะก็คือแจ้งทั้งทั้งสามท่านนี้จากนั้นก็จะมีการโอนเงินจากบัญชีของเบนจามินเนี่ยเข้าไปยังบัญชีของสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแหววหรือว่าสิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักร แล้วพันตำรวจโทคริสก็ได้มีการสั่งการให้สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหรือว่าสิบตำรวจเอกณัฐนันท์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้นำเงินสดใส่ซองแล้วนำไปวางไว้บนโต๊ะทำงานภายในบ้านพักของบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีการรับโอนเงินสดมาจากหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารและเครื่องฟอกเครื่องฝากเงินอัตโนมัติอีกจำนวนมาก และยังมีการโอนเงินจากบัญชีดังกล่าวนี้ออกไปยังบัญชีคนอื่นๆอีกนี่นะฮะก็ทำให้ศาลอาญาเนี่ยได้อนุมัติหมายจับนะครับหมายจับก็มีพันตำรวจโทคริสพันตำรวจเอกกิติชัยสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิ สิบตำรวจเอกณัฐนันท์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับตามรายชื่อแบบนี้ เหตุเนี่ยเกิดระหว่างวันที่แปดกุมภาพันธ์เมื่อปีหกห้าจนถึงสามพฤศจิกายนปีหกห้าสถานที่เกิดเหตุก็ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ในส่วนของพันตำรวจโทคริสเนี่ยพี่จุมะที่ถูกสอบสวนวินัยไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตามคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยลงวันที่สิบแปดธันวาคมปีหกหก
ค่ะ
และคำสั่งลงวันที่หกมีนาปีหกเจ็ดนั้นถือว่าเป็นการดำเนินการไปตามภายในอำนาจข้อเท็จจริงในขณะนั้นแต่เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงภายหลังว่าเป็นกรณีข้าราชการตำรวจตำแหน่งต่างกันและอยู่ต่างสังกัดกันถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงร่วมด้วยก็ให้ผู้มีอำนาจสำหรับผู้ถูกกล่าวหาที่มีตำแหน่งสูงสุดหรือผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการสำหรับผู้ถูกกล่าวหาทุกคนเป็นผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการสอบสวน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าอาศัยตามอำนาจ
อืม
นะฮะในความ ในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับเห็นว่าโอ้โหหลายมาตราเลยนะมาตราหนึ่งร้อยห้ามาตราหนึ่งร้อยแปดและมาตราสิบเก้าแล้วก็มาตราหนึ่งเจ็ดเก้านี่นะฮะก็ประกอบคำสั่งสำนักงานนายกด้วยลงวันที่ยี่สิบมีนาปีหกเจ็ดเรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนนะครับตามคำสั่งของตำรวจแห่งชาติ
โอ้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่มาต้องย้อนไปถึงว่า
ค่ะ
คณะของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนอะไรบ้างแต่ที่ว่าเรื่องมันไปกันใหญ่ในพี่จุ๋มนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ย ของตำรวจเนี่ยเขาเตรียมที่จะออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กนะอีกรอบหนึ่งนะ
อืมค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะไม่ได้กลับมา รับตำแหน่งหรืออย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้อง
เออ
ทุกคนก็รอดูอยู่ว่า เอ๊ะ ตกลงจะกลับมาไหม หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะกลับมาแล้ว
ใช่
เออ
ครับ